โอ้ไฮโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยครับผมเป็นใครครับผมชื่อก้านะก็วันนี้ครับผมเราครับผมมาอยู่ในเกมของ Stick War Saga หรือว่า Stick War 3นี่ครับผมก็วันนี้ครับผม เราครับจะมารีวิวตัวละครตัวนี้แล้วก็เผ่าของเขากัน Sicklebear อ๋อไม่กูไม่รีวิวเผ่ากูพูดผิดนะฮะ
Bruh.
ก็โอเคผมก็ตัวนี้เป็นตัวที่ เราลองมานานแล้วผมเขาเป็นหมีฮะเป็นหมีอะไรไม่รู้หมีกิลลี่มั้งฮะก็วันนี้ฮะเราจะมารีวิวตัวนี้กันนะซึ่งคือจะบอกว่าเกมอัปเดตใหม่มา มีเรื่องเหี้ยๆเยอะเลยคุณผู้ชมลองกดไปที่ unit ผู้นำ ดูข้างล่าง ไอ้ มันล็อกไว้อยู่ไอ้เหี้ยนะฮะซึ่ง ในเงื่อนไขการเล่นพวกเขานะครับ คือผมจะบอกว่ามันไม่ได้มีบอกไว้ตรงนี้ฮะ ซึ่งคือจะบอกว่าเราไม่สามารถเล่นเขาได้แล้วไม่ใช่ดูนี่ เนี่ย คือมันห้ามกูเล่นเพื่ออะไรไม่แน่ใจครับผมซึ่งพอเรากดมาที่ปรับแต่ง นะฮะเราจะเห็น unit ผู้นำ2ตัวอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเรากดไปที่ชื่อเขา175 บาทไอ้ห่าไอ้สัตว์ คือมึงทำไมต้องเก็บเงินกูวะกูจะเล่นแค่นี้ กูแค่เล่นหวาดหน้า คือจะบอกว่าวันนี้เราจะรีวิว Sicklebear ใช่ไหม คือเริ่มแรกผมอยากได้เป็น Sicklebear แล้วก็ combo กับหวาดหน้าไปด้วย อันนี้จริงจังเลยแต่กูเข้ามาปุ๊บมึงห้ามกูเล่นหวาดหน้าถ้ากูไม่เติม เฮ้อ รู้สึกว่าเครียดมากเลยคุณผู้ชม นะก็โอเคผมวันนี้เราจะมารีวิวเป็น Sicklebear กันนะผมในทีมนี้ฮะ ก็โอเคเราเกริ่นก่อนดีกว่าผมว่า Sicklebear นี้เขาเป็นใครผมเขาบอกว่า Sicklebear ผมตามเนื้อเรื่องนะผมได้ไปหาข้อมูลมานิดนึงนะครับผมซึ่งเขาบอกว่า Sicklebear ผมเป็นกลุ่มที่ รวมชนเผ่าพื้นเมืองต่างๆครับผมมารวมตัวกันนะผมซึ่งแบบเอาไว้แบบต่อต้าน Order Empire นะครับผมซึ่ง ในแบบ unit ของเขาผมไม่ได้มีบอกว่าเขาเป็น unit ฝ่ายไหนอ้อเขามีบอกอยู่เขาเป็นฝ่าย Order ฮะ แต่ว่าตามในเรื่องเกมแล้ว เขาไม่ได้เข้ากับฝ่ายไหนเลยครับผมเขาเป็นฝ่ายของตัวเองเลยครับผมซึ่งจะมีบอกตรงนี้ว่าเขาเป็นผู้นำของกลุ่มอะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงไหนวะมันมีบอกอยู่คุณผู้ชมเนี่ยแถวๆเนี้ยเขาบอกอยู่ว่าเขาเป็น leader ของ Temple อะไรสักอย่างซึ่งกูอ่านไม่ออกนะจ๊ะก็แต่มีประมาณนี้แล้วก็ skill ของเขาครับผม skill ของเขาก็จะมี skill แรกครับผมแปลงร่างเป็นหมี นะฮะซึ่งมันมีเงื่อนไขอยู่คือมันเงื่อนไขกับ skill ที่2เลยเป็น skill เรียก Sickle Ward มาโจมตีคุณผู้ชมก็คือขออนุญาตพูดถึง skill Sickle Ward ก่อนผม skill Sickle Ward นี้ผมเป็น skill ที่ Sicklebear ผมจะปล่อย Sickle Ward มาตัวหนึ่งก่อนต้นเกมคือแบบออกมาแบบพร้อมกับ Sickle Ward เลยคือกูสร้าง Sickle Ward เสร็จ Sicklebear ตัวหนึ่งเลยมันจะโผล่ออกมาช่วยกูเลยกูไม่ต้องกดใช้ skill และพอมันตายปุ๊บคือต้องย้ำว่ามันต้องตายนะคุณผู้ชม พอมันตายปุ๊บคุณผู้ชมคือมันจะมี skill เนี้ยโผล่มาให้กูใช้อีกทีหนึ่ง ซึ่งใช้ครั้งที่2ปุ๊บ มันจะมี2ตัวออกมาซึ่งเราก็ต้องปล่อยมันตายและพอมันตายปุ๊บ เราก็จะได้ใช้ skill อีกรอบหนึ่งซึ่งลองเดาดูกูจะได้อะไร กูจะได้ Sicklebear 3ตัวไม่ใช่ Sicklebear Sickle Ward 3ตัวโผล่ออกมา ใช่ครับซึ่งมันจะลากยาวขนาด6ตัว นะซึ่งโอเค เราต้องมาพูดถึง skill แปลงร่างเป็นหมีดีกว่าคุณผู้ชม skill แปลงร่างเป็นหมีนะฮะ ก็จะเป็น skill ที่เชื่อมโยงกันเลย นะครับคือต้องให้ Sicklebear พวกนั้นน่ะตายครบ10ตัว <laughs> คือมันเถื่อนไหมอะเอาพวกไปตายเพื่อใช้ skill ตัวเองคือกูคิดว่าแปลกๆจริงๆอันนี้คุณผู้ชมคือมันแปลกมากเลย แล้วก็จะมี passive นะครับถ้าเขาตายผมเขาจะเดิน cooldown แบบยังไงเดีย ปล่อยตัวออกมาไวขึ้นประมาณนั้นซึ่งผมได้ไปลองเล่นมาแล้วและมันก็ตายแล้วด้วย นะแต่ปรากฏว่าไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลยนะฮะโอเคก็มีประมาณนี้ฮะซึ่งสำหรับเนื้อเรื่องของ Sicklebear ผม เดี๋ยวกูจะทำเป็นเนื้อเรื่องแยกให้นะคุณผู้ชมคืออาจจะไม่ได้พูดในแบบคลิปนี้ นะ เดี๋ยวมันช้าไปโอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมซึ่งขออนุญาตนะฮะ ไม่อยากใช้สปาร์ตันเลยอ่ะขออนุญาตเปลี่ยนนะครับผม ขออภัยด้วยนะโอเค ไปเริ่มกันเลย เข้ามาในเกมนะครับผมคุณผู้ชมครับก็อ้าว เดี๋ยว คือกูกด11ไม่ใช่เหรอ ทำไมเป็น22ให้กู ก็ช่างหัวมันก่อนนะครับผมก็โอเคผมคือขออนุญาตพูดก่อนนะครับว่าสำหรับ Sicklebear ผมเราไม่จำเป็นต้องเอา Sickle Ward มานะคุณผู้ชมคือจะว่า Sicklebear เนี่ยไม่มี buff สำหรับ Sickle Ward นะครับซึ่งกูไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีฮะแต่ว่าเขาไม่มี โอเคไหมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเล่นเป็น Shadow Ward แล้วก็ Bomber นะ Bomber ก็คือตัวพี่เกมกูเลยนะโอเค นี่ดู ฝั่งตรงข้ามอ๋อมัน lag อะไรคุณผู้ชมคือหลายวันมานี้ เครื่อง lag มากเลย นะจ๊ะไม่รู้ว่าเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เหมือนกันโอเค ฟาดไปโอเคฟาด โคตรเกลียดเลยคุณผู้ชมคือบางทีแม่งก็ lag อ่ะมัน lag อะไรก็ไม่รู้อ่ะ น่าเกลียดมากคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม Sicklebear มาแล้วคือพอ Sicklebear มา จะมี Sickle Ward มาตัวหนึ่งซึ่งถ้าเราดูที่ skill ตรงนี้ เนี่ยมันติดอยู่แล้วเดี๋ยวรอมันตาย นี่พอมันตายปุ๊บ มันจะมี skill มาให้เราก็กดอีกทีหนึ่ง เห็นไหมมันลดเหลือ9แล้ว นี่2ตัวออกมาประมาณนี้คุณผู้ชมซึ่งมันจะออกมาทีละ1เรื่อยๆจนถึง6ซึ่งพอมันตายครบ10คุณผู้ชม เราจะได้ skill นี้มาใช้ พอเข้าใจ feel วิธีเล่นไหมคุณผู้ชมมันจะมีประมาณนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเสกมาปุ๊บมีกี่ตัว3ตัว เนี่ยตะกี้2คราวนี้3นะแล้วพอ3ตัวนี้ตายปุ๊บก็จะออกมาเป็น4ซึ่งอันนี้เหลือ7แล้วเห็นไหมคือพอเข้าใจ feel การเล่นมันไหมคุณผู้ชมซึ่งเหมือนเพื่อนเราก็เล่นเป็น Sicklebear เหมือนกันนะฮะโอเค เซก ตัวที่4อีก4ตัวเนี่ยเดี๋ยวพอ Sickle Ward 4ตัวนี้ตายปุ๊บก็จะได้ skill นี้มาใช้เชื่อผมปะ ซึ่ง skill นี้จะเป็น skill ที่ เราเคยเห็นมาก่อนอยู่แล้วทุกๆคนเลยกูเชื่อว่าเคยเห็นพอตายปุ๊บ นี่ไงมันโผล่มาแล้วแล้วไม่กราฟิกมึง lag จังเลยอ่ะ ฮะโคตร lag เลยคุณผู้ชมประมาณนี้คุณผู้ชมโอเคเนี่ย เราได้ skill มาแล้วซึ่งมึง lag อะไรนักหนาว่าเกมคือกูเล่นมาหลายวันแล้วนะมันเป็นไรไม่รู้มัน lag โอเคคุณผู้ชมเราไปบุกกันเลยดีกว่าฮะโอเค ไป เฮ้อ บุกเลย attack attack นี่ผมแปลงร่างก็มีประมาณนี้นะฮะโอเค นี่เห็นไหมเพื่อนเขาบุกมาแล้วช่วยกูเลยเปิดเรก โอ้โห Sickle Ward กูตายแล้ว คือเกมมึง lag อะไรวะคือทุกครั้งที่อัปเดตนะมัน lag มากเลยซึ่งเขาจะมี skill นี้อยู่คุณผู้ชม skill นี้คือถ้าเรากดปุ๊บ เราจะแปลงร่างเป็นคนปกติอันนี้มั้งกูไม่เคยลองโอเคประมาณนี้คุณผู้ชมเนี่ยพอชนปุ๊บแม่งก็กลิ้งลง เนี่ยเห็นไหม ไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายห่าหมดเลยกูถอยก็ได้ นี่ประมาณนี้คุณผู้ชม เฮ้ย มันบุกมาอีกแล้ว โคตรเกลียดเลยอ่ะ คือกูเกลียดตรงนี้แหละตอนแบบแปลงร่างกลับมึง delay มากเลยอ่ะนะเป็นเป้านิ่งเลยโคตรเกลียด โอเค ใช้ skill อีกทีนึงนี่ skill ใหม่ครับผม ก็ skill นี้ส่วนตัวกู มึงค้างอะไรมึงก็เดิน มันค้างนานนะคือ skill เนี่ยข้อเสียเลยคุณผู้ชมแม่งค้างโคตรนานจริงๆคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ย กูชนพ่อมดก็ได้ ตาย ตายจริงด้วยคุณผู้ชม แม่งกูตายสุดยอด แพ้ โอเคครับผมมาเกมที่2ครับผมก็คือส่วนตัวผมแล้ว Sicklebear มันเป็นตัวที่ ชนะทางพ่อมดได้คุณผู้ชมแต่ว่าข้อเสียของเขาเลยนะครับเขาค่อนข้างที่จะบางไปหน่อยแถม skill อ่ะมันเป็นเป้านิ่งด้วยคุณผู้ชมนะทำให้แบบเวลากูจะเล่นนะแม่งเป็นเป้านิ่งตลอดเลยฮะก็อันนี้จริงๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแม่งตีโคตรเบานะคือเผลอๆตีกว่าแบบตีเบากว่าแบบShadow Ward กูอีกอันนี้จริงๆนะฮะ ซึ่งกูเกลียดตรงนี้เลยนะเป็นหาอะไรตีอย่างเบาเนี่ย โอเค เขาเป็นพ่อมดนะครับ คือ Sicklebear ชนะพ่อมดได้นะฮะ คือถ้ากูแปลงร่างมาชนะได้ แต่ถ้ากูไม่แปลง มันแพ้ นี่ เห็นไหม ตาย มันตายอีกแล้วคุณผู้ชม นะฮะ ซึ่งเกมนี้เราเอาเป็น Shadow Ward มา และกูแพ้ยับเลยนะ คือเจอพ่อมดไปกูน่าจะเละนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม เรายังมีแบบ Sickle Ward อยู่ ตัวแบกเลยนะเนี่ยสองตัวเนี่ยตายรีบตาย คือถ้าเราจะเล่น Sicklebear กูต้องแช่งเว้ย ต้องแช่งไอ้เหี้ยเนี่ยตายตาย ตาย สวย มันไม่ตายคุณผู้ชม ตายสิ ตาย มึงตายยังไง กว่าจะตายให้กู นะ ก็มีประมาณนี้คุณผู้ชมนะสำหรับไอ้ Sicklebear นะฮะ กูต้องแช่งเอาอะนะ ถ้าไม่แช่งมันก็ไม่ตาย แล้วพอมันไม่ตาย กูก็ไม่มี skill ใช้ ไอ้เหี้ยโคตรเถื่อน เนี่ย เขามี Sickle Ward มาด้วย นั่นไง กูว่าแล้ว เดาไม่ผิดเลย ก็ช่วงนี้เราก็จะเห็นแบบ Sickle Ward แบบเกลื่อนเซิร์ฟหน่อยนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝั่งตรงข้ามแม่งก็เล่นเหมือนกูเลยนะจ๊ะ โอเค Sicklebear ไปเสก สวย เอ้ย มึงรีบตายหน่อยเร็ว จะบอกว่า Sickle Ward ตัวนี้ครับผม คือเราสามารถใช้เปิด map ได้ด้วยนะฮะ นะ เนี่ย คือพอมันไปโจมตีปุ๊บแม่งเปิด map ให้กูเลย สุดยอดไหมคุณผู้ชม คิดเอานะว่ามันเปิด map ให้มึงด้วยอ่ะ นะฮะ โอ้โห เขาก็มาเหมือนกันว่ะ โอเค Sicklebear อย่าไปหยองเขา เรียกมา5ตัว คราวนี้ไม่ต้องแช่งแล้วนะฮะ มันตายแล้ว Sicklebear ใช้ skill เนี่ยมึงดู delay ขนาดไหนอะดู มัน delay มากเลยอะแปลงร่าง แปลง นี่แปลง สวย นี่ผม ชนเลย กูชนอะไร กูชนพ่อมดคุณผู้ชม นะ คือถ้าเราชนพ่อมดเนี่ย มันจะดีอย่างนะ คือมันช่วยเพื่อนมึงได้ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย คือพ่อมดก็โจมตีกูไม่ได้ไง ชนกลับบ้าน ชนกลับบ้าน นี่ไงตัวพี่เกมคุณผู้ชมดู <laughs> ชนพ่อมดแบบเถื่อนจัด โอเค เนี่ย ชนเขื่อนไหมดู แต่ดูตอนมันแปลงร่างกลับดิ อุบาทชิบหาย จะแปลงร่างอุบาทขนาดไหนนี้ คือถ้าเราตายครับผม เราต้องเก็บ stat ใหม่นะฮะ แต่ถ้ากูไม่ตาย กูก็ใช้ได้เรื่อยๆไงคุณผู้ชม เฮ้อ เฮ้อ ตาย ทีมกูตายหมดเลย นะก็โอเค มันกากจังวะ คือขออนุญาตนะครับ แต่ Sicklebear กูรู้สึกว่ามันกากๆแปลกๆจริงๆนะ ก็ดูดิ เนี่ยคือกว่ามึงจะแปลง นี่เหรอ สิ่งที่กูรอมา 3-4 เดือน นี่คือผลของมึงเหรอ โอ้เชี่ย ก็เอาจริงๆนะ กูรู้สึกว่ามัน พูดไม่ถูก นะ คือขอร้องแหละ เอาหวาดหน้ากูคืนมา คือผมมองว่ามันเบาไปอ่ะนะ ถึงมึงจะมี damage unit ละ20อ่ะ แต่มึงดูนี่ ไอ้นี่ก็มี ไอ้นี่มี19แถม damage ปกติมัน14อันนี้15คือมันไม่ได้ต่างควยอะไรกันเลย คุณผู้ชม ต่างแค่เลือด เอาจริงๆเลือดอันนี้500อันเนี้ย250ไม่ได้ต่างเหี้ยอะไรกันเลยอ่ะ แถม skill ไอเนี้ยมันเบาไปคุณผู้ชม คือผมไม่ได้บอกว่ามันไม่คุ้มค่านะเว้ย แต่มันเบาจริงๆ คือเอาจริงๆไหม Sicklebear ปกติ มันจะมี unit life 40%รอบข้าง แต่ Sicklebear มึงไม่มี ซึ่งไอ้ skill เนี้ยเนี่ย มันคือจุดเด่นของ Sicklebear เลยนะคุณผู้ชม แต่ปรากฏว่าไอ้เหี้ยเนี้ยมึงไม่มีให้กู นะ แถมเวลาสร้างมึง50วิ เป้ามึงเท่าไหร่ 12.9 มันคือเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูงงอยู่ นะ ซึ่งมันก็มีประมาณนี้คุณผู้ชม ส่วนตัวผมมองว่ามันเบาไปหน่อย มันไม่ค่อยคุ้มค่ากับ4 เดือนกูอะนะ คือถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งไงมันแบบ มันไม่ติด meta แน่ๆที่กูรู้อะเอาจริงๆคุณผู้ชม ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ใครที่ชอบนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนกูก็ มึนๆงงๆหน่อย คือ skill มันผมพอเข้าใจนะ แต่มึงเบาไปไหน โอเคครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ